ม่ายสาวฮะ
อืม
เป็นม่ายสาวอดีตเมียฝรั่งเนี่ย ตายเปลือยแบบปริศนาเนี่ยในบ้านสี่วัน สี่วันปุ๊บลักษณะของร่างกายเนี่ยมันก็ต้องเน่าอืดแล้วถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
พีคไปกว่านั้น ลูกสาวอะอายุสิบสอง
อืม
ลูกสาวอายุสิบสองเนี่ยไม่เชื่อว่าแม่ตายเว้ย
ค่ะ
อืม
เพราะเขาบอกว่าจะตายได้ยังไงหนูเพิ่งกินข้าวกับแม่เมื่อคืนนี้
ใช
อ่
เมื่อืเช้าแม่ยังมาปลุกอยู่เลย
ม
อืม
เมื่อเช้าเนี่ยยังเห็นแม่ลุกขึ้นมากินน้ำอยู่เลย
ค่ะ
พอตกบ่ายปลุกไม่ตื่นเลยเรียกน้ามาดู
อืม
ก็คือเอาง่ายๆถ้าสมมติตามศพจริงๆแล้วคือเสียชีวิตมาสี่วันแล้ว
ถูกต้อง
อืม
แต่ลูกสาวไม่ตายเพราะเขาเพิ่งกินข้าว
อืม
เพราะเขาเจอแม่ตลอดสี่
กับแม่
เอออยู่กับแม่
วันที่ผ่านมา
แม่
ตลอด
ถ
เพิ่งลุกขึ้นมากินู
ค่ะ
ก
น้ำแต่ศพอะมันอืดแล้ว ปกติเราจะยินข่าวว่าเด็กไม่กี่ขวบถูกต้องไหมฮะเด็กขวบสองขวบสามขวบโอเค
แต่เนี่ย
สิบสองขวบ
สิบสอง ขวบแล้ว
อืม
ถ้าเรียนจริงๆคือเรียนป หกอะ
โตแล้วนะ
ก็เป็นเด็กโตแล้วอะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี
อืม
อำเภอคิชกูฏ ก็คือเขาคิชกูฏใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาเกิดเป็นบ้านชั้นเดียว หลังใหญ่ฮะมีรถยนต์หรูจอดถึงหกคัน ไม่ใช่เป็นคนจนนะฮะ
อืม
รถยนต์หรูเนี่ยจอดถึงหกคันปรากฏสภาพที่เจอคือเด็ก อายุสิบสองอยู่ในอาการช็อกอะ ช็อกแล้วก็เศร้าโศกเสียใจแล้วก็เหมือนกับไม่เชื่อว่าแม่ตัวเองอะได้จากโลกนี้ไปแล้ว
ค่ะ
อืม
นะฮะภายในบ้านเขาพบอะไรฮะ
เขาบอกว่าภายในบ้านนะคะ พบศพของนางสาวเกตมณีนะคะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ สภาพนะคะ ขึ้นอืดนอนหงายสวมเสื้อกล้ามเนี่ยตัวเดียวนะคะ ท่อนล่างเปลือยอยู่ กางเกงกองอยู่ที่ข้างตัวนะคะ คาดว่าเสียชีวิตแล้วประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ ที่ศีรษะมีลักษณะคล้ายบาดแผลนะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะ ว่าถูกของมีคมหรือว่าอุบัติเหตุนะคะ บริเวณโดยรอบพบเสื้อผ้า แล้วก็เครื่องของเครื่องใช้เนี่ยกระจัดกระจายเต็มห้องเลยค่ะ
ดูสิบ้านไม่ใช่บ้านหลังเล็กนะ
อืมค่ะ
อืมหลังใหญ่
บ้านมีเนื้อที่พอสมควร ปรากฏว่าพีคยิ่งกว่าพีคคืออะไรปกติเราจะดูหนัง
ค่ะ
ดูหนังดูละครไม่รู้ว่าคนนั้นตายไม่รู้ว่าคนนี้ตาย
อืม
แต่อันนี้ลูกสาวอายุสิบสองไม่รู้ว่าแม่ตัวเองตาย
อืม
ลูกสาวเขาให้การกับตำรวจว่ายังไงรู้ไหม เฮ้ยที่คุณบอกว่าแม่ตายมาแล้ว สามสี่ วันเขาบอกเขาไม่เชื่อ
อืม
อืม
แม่ยังไม่ตาย สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยยังใช้ชีวิตกินนอนพูดคุยกับแม่ตามปกติอยู่เลย
อืม
ค่ะ
เอาง่ายๆย้อนกลับไปวันที่ยี่สิบสามยังนั่งกินข้าวอยู่กับแม่อยู่เลย
ใช่
วันที่ยี่สิบสามอ่ะ วันที่เขาบอกแม่ตายแม่ตายอ่ะเขาบอกเขากินข้าวอยู่กับแม่เช้าวันที่ยี่สิบสี่แม่ยังลุกขึ้นมากินน้ำอยู่เลย
อืม
อืม
แต่พอตกบ่ายปุ๊บเดินไปปลุกแม่ จะเรียกแม่กินข้าว
แม่ไม่ตื่น
แม่ไม่ตื่น เห็นแม่หลับอยู่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นตอนนั้นปลุกแม่ไม่ตื่นก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาน้าสาวให้ช่วยมาดูแม่ที่บ้านหน่อยปรากฏว่าแม่ตายแล้วหรือแม่เสียชีวิตแล้ว
อืม อืม
นางสาวมาริน นะฮะมารินณยาธรเป็นน้องสาวผู้ผู้ตายเนี่ย พี่สาวอยู่กับลูกสาวเพียงสองคนเพราะอะไรเขาเลิกลากับสามีต่างชาติเนี่ยมานานหลายปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
กระทั่งมาพบนะฮะ สามีใหม่ ก็ยังต้องออกไปทำงานดูแลผู้ป่วยตามอำเภอต่างๆนั้นนานอยู่นะฮะ ปรากฏว่าก่อนหน้านี้พี่สาวเคยติดโควิด สิบเก้า
อืม
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
กลับมารักษาตัวที่บ้าน แล้วก็ป่วยกระเสาะกระแสะคือเอาง่ายๆหลังจากที่ป่วยโควิดอ่ะ
ค่ะ
ก็อยากก็เลี้ยงหมาตัวใหญ่แสดงว่าบ้านเขาไม่ได้จนนะ
อืม
บ้านหลังใหญ่มีที่อ่ะเพราะเลี้ยงหมาใหญ่หมดเลยเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
อืม
ถูกค่ะ
บ้านไม่ได้น่ะ เขาบอกว่าหลังที่ติดโควิดปุ๊บเขาก็ป่วยกระเสาะกระแสะเรื่อยมา ต้องใส่กางเกงสำเร็จรูปอ่ะเพราะลุกเข้าห้องน้ำไม่ไหว
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
จากนั้นพี่สาวเขาก็ได้แต่ผอมลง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 
เออ
อืม
ซึ่งพี่สาวเนี่ยได้ฝากให้น้าเนี่ยมาช่วยดูแลแล้วก็พาหลานเนี่ยออกไปเที่ยวบ้าง ล่าสุดเมื่อวันลอยกระทงฮะโทรศัพท์มาชวนหลานสาวไปเที่ยวแต่หลานปฏิเสธบอกว่าหนูอยากจะอยู่กับแม่
อืม
หนูอยากจะอยู่กับแม่ แต่หลานก็ปฏิเสธนะฮะว่าอยากจะอยู่กับแม่จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยกระทั่งหลานเนี่ยส่งไลน์มาตามให้ช่วยมาดูแม่หน่อยเพราะปลุกแม่เท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
ค่ะ อืม
จึงรีบมาดูปรากฏว่าสภาพที่ตัวเองมาดูช็อก เพราะสภาพศพน่าจะตาย สามถึงสี่ วันแล้วล่ะ
อืม
เน่าเปื่อยเหรอ
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยช็อกยิ่งกว่าช็อกเพราะว่าหลานบอกว่ายังกินข้าวกับพี่สาวตัวเองอยู่เลย
อืม
แล้วก่อนหน้านี้มีนะเขาบอกก่อนหน้านี้ นะครับก็โทรมาหาพี่สาวแต่ไม่มีคนรับสาย ยังกะเออจะมาบุกมาดูหน่อยกระทั่งหลานสาวเนี่ยไลน์มาบอกว่า
อืม
เฮ้ยบุกไม่ตื่นแล้ว
ปลุกแม่ไม่ตื่น
อ่ะ
อืม
นะคะสำหรับสาเหตุตอนนี้นะคะยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนของตำรวจนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ที่กู้ภัยเนี่ยนำร่างผู้เสียชีวิตนำส่งโรงพยาบาลเขาคิชกูฏแล้วนะคะเพื่อให้แพทย์เนี่ยตรวจชันสูตรบาดแผลที่พบบน ศพนะคะแล้วก็ของผู้ตายยืนยันว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดยังไม่ได้นะคะส่วนลูกสาวเนี่ยผู้ตายตอนนี้ทางยายแล้วก็ญาติเนี่ยพี่น้องได้รับกลับไปดูแลแล้วให้เรียบร้อยแล้วค่ะ